สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับต้องบอกว่าหายหน้าหายตาไปร่วมสัปดาห์ได้นะครับก็เพราะว่าด้วยสภาพอากาศในตอนนี้จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะมีในช่วงของฝนตกที่ลงมานะครับก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะถ่ายภาพมุมสูงนะครับหรือว่าออกมารีวิวกันได้พอออกมาได้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินใกล้ตัวเมืองกันก่อนนะครับต้องบอกว่าห่างจากบ้านผมเนี่ยโดยประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอันนี้ถึงในตัวเมืองเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในวันนี้เราเดินทางกันมานะครับก็ต้องบอกว่าผ่านสนามกีฬากลางจังหวัดผ่านสถานีภูธรจังหวัดอุทัยธานีนะครับมาถึงที่ดินเนี่ยโดยประมาณสี่ สี่โลครึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลงมาจากถนนเส้น สามสองสองศูนย์ อุทัยธานีโกกพระนะครับก็เข้ามาก็จะผ่านในส่วนของหมู่บ้านผ่านชุมชนเข้ามานะครับในวันนี้เราเดินทางกันมาที่ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองย้ำว่าอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ต้องบอกว่าห่างจากในส่วนของตัวเมืองเนี่ยโดยประมาณสี่กิโลครึ่งเท่านั้นที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่สิบหกไร่สามงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับต้องบอกว่าเสนอขายในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วสำหรับที่ดินแปลงนี้สามารถต่อใช้ประโยชน์ได้นะครับสาระสำคัญเนี่ยใครที่ชอบที่ดินหน้ากว้างติดคลองน้ำนะครับที่ดินแปลงนี้ติดคลองน้ำสาธารณะต้องบอกว่าเป็นคลองน้ำที่มีขนาดใหญ่มีความยาวถึงสามร้อยเมตรที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันออกและยังติดอีกทางด้านหนึ่งนะครับก็เป็นเหมืองน้ำสาธารณะเช่นกันเป็นสาธารณประโยชน์อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับซึ่งก็จะอยู่บริเวณทางด้านของทิศใต้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในณขณะนี้ลักษณะของดินพื้นที่โซนนี้นะครับสามารถทำการเกษตรเพาะปลูกได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดโล่งเป็นนาข้าวนะครับใครที่อยากจะซื้อนะครับเพื่อที่จะปล่อยให้เช่านะครับก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับสามารถทำนาได้ถึงปีละ สองถึงสาม ครั้งนะครับเพราะว่าบริเวณที่ดินเนี่ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มีในส่วนของเหมืองน้ำทางน้ำผ่านนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับที่ดินแปลงนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปดูในส่วนของภาพมุมสูงและแนวขอบเขตที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวลงมาเดินดูและตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดกันครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปดูนะครับในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินอำเภอเมืองนะครับแล้วก็เดินทางเข้าออกได้สะดวกด้วยถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็มีน้ำประปาไฟฟ้านะครับสาธารณูปโภคเนี่ยถือว่ามาถึงที่ดินแล้วนะครับแล้วก็ผ่านหมู่บ้าน แถวเนี้ยเขาก็บางคนบางท่านก็จะเรียกว่า ตำบลดอนขวางแต่ทางด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านหนองตะงูนะพูดถึงนะครับถ้าใครเคยได้ยินนะครับก็สามารถที่จะเข้าออกมาได้จากทางนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถนนคอนกรีตเนี่ยนะฮะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ระยะทางนะครับในการเข้ามาจากเส้นสามสองสองศูนย์เข้ามาเนี่ยโดยประมาณสองกิโลครึ่งนะครับก็จะผ่านในส่วนของหมู่บ้านนะครับซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ห่างในส่วนของตัวเมืองเน้นย้ำเลยนะครับว่าห่างจากในส่วนของตัวเมืองเนี่ย นะครับ โดยประมาณสี่โลครึ่งนะครับหรือว่าห้ากิโลก็จะถึงในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีแค่นั้นเองนะฮะ วิ่งตรงไปนะครับก็จะไปเจอในส่วนของวิทยาลัยเกษตรนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับในส่วนของคลองน้ำนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ชื่อนะครับเรียกตาม ชาวบ้านนะครับเรียกว่าคลองตาสุกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลองน้ำซึ่งเป็นคลองน้ำที่มีขนาดใหญ่นะครับต่อ ตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ทางด้านของ ทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะมีความยาวถึงสามร้อยเมตรติดทางสาธารณะติดเหมืองน้ำหรือว่าคลองน้ำสาธารณะนะครับก็จะอยู่ที่สามร้อยเมตร ทางสาธารณะนะครับณปัจจุบันนี้เดี๋ยวกลับกล้องมาอีกนิดนึงนะครับก็อยากจะอธิบายไปเลยว่า ในปีงบต่อต่อไปนะครับก็จะเป็นทางสาธารณะถนนคอนกรีตเช่นกันนะครับซึ่ง กลับมาที่ทางสาธารณะซึ่งจะมีความกว้างในโดยประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับรถสามารถสวนเลนได้นะครับในวันที่เราเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเข้าออกได้สะดวกแล้วก็เป็นทางสาธารณะ ที่เข้าไปบริเวณทางด้านในนะครับก็เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนไปวิทยาลัยเกษตรอันนี้เน้นย้ำนะครับว่าในเรื่องของการเดินทางเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อใจผมได้เลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้สะดวก เรามาเน้นย้ำนะครับในส่วนของเอกสารสิทธิ์ว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับบนเนื้อที่ สิบหกไร่สามงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่สามสิบเมตรอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะฮะ น้ำไฟมาถึงแล้วนะครับ ในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินเนี่ยนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมีในส่วนของ เสาหินนะครับที่ขึ้นอยู่บริเวณแนวขอบเขตนะครับตรงนี้ก็จะเริ่มจากทางด้านของทิศเหนือนะครับก็จะมีลักษณะติดขอบเขตไปทางด้านนี้ทางด้านของทิศเหนือจะมีความยาวอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับโดยประมาณ แล้วก็แนวแนวเส้นตรงนะครับที่ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตก ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่สามร้อยเมตรแล้วก็ยาวไปจนมุมนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศใต้ทางด้านของทิศใต้นะครับก็มีลักษณะเป็นเหมืองน้ำสาธารณะซึ่งก็จะมีน้ำตามภาพในณปัจจุบันนี้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรณปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพื้นที่เปิดโล่งเป็นผืนนาทั้งแปลงนะครับแต่ก็สามารถที่จะพัฒนานะครับปรับเปลี่ยนทำเป็นโคกหนองนานะครับหรือว่าจะปล่อยให้เช่าก็ได้สามารถทำนาได้ถึงปีละสองครั้งลักษณะของดิน พื้นที่โซนนี้นะครับก็จะออกเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับสามารถที่จะปลูกป่านะครับเพราะว่าผมแอบเห็น แนวบริเวณทางด้านท้ายเนี่ยเขาก็ปลูกในส่วนของต้นสักนะครับแล้วก็มีในส่วนของพวกไม้ยืนต้นนะครับที่อยู่บริเวณทางด้านท้ายเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวคลองกันนะครับ แนวคลองนะครับก็จะมาพร้อมทางสาธารณะ ซึ่งจะมีความกว้างของคลองเนี่ยนะครับโดยประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับก็จะมาพร้อมทางสาธารณะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมีน้ำในคลองนะครับแล้วก็มีในส่วนของท่อลอด หรือจะวางนะครับแถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่านาคนะครับดึงน้ำข้ามมายังบริเวณของแปลงที่ดินก็ได้นะครับในที่ดินเนี่ยนะฮะ ไม่มีการขุดสระนะครับยังไม่มีการขุดสระนะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาพัฒนานะครับหรือว่าจะขุดสระซึ่งตรงเนี้ยเราก็มีบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดสระถมดินนะครับปรับพื้นที่ แล้วตอนนี้นะครับเรายังมี โครงการปลูกป่านะครับปลูกต้นไม้ไม้ยืนต้นให้กับลูกค้านะครับซึ่งตอนนี้เราได้เริ่มทำแล้วตอนนี้เรามีทีมงานที่ผมฟอร์ทีมขึ้นมาเองนะครับก็เป็นเพื่อนๆนะครับที่มีความชอบในการปลูกต้นไม้มีความวิชาความรู้นะครับในการปลูกต้นไม้อยู่แล้ววางระบบน้ำซึ่งในตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็ตรงนี้ก็เผื่อว่าเป็นบริการหลังการขาย ห่างจากอบต.หนองไผ่แบนนะครับอยู่ที่สี่กิโลครึ่งหรือว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะครับแล้วก็เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้มาจากกรุงเทพนะครับก็โดยประมาณสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมมาอยู่อุทัยแล้ว ทำยังไงอะไม่รู้จักใครเลยนะครับรู้จักผมแค่คนเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะขุดสระถมดินย้ำไปจนถึงปลูกป่าทำสวนนะครับวางระบบน้ำเรามีบริการหลังการขาย สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับซึ่งก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างเบอร์โทรตรงนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง แปด แปด นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเน้นย้ำไปสำหรับใครที่อยากต้องการที่ดินน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดินดีนะครับใกล้ตัวเมืองติดคลองน้ำสาธารณะนะฮะก็อยากจะเชิญชวนให้ลองแวะมาดูหรือว่า อ่าเรามีที่ดินนะครับอีกเยอะแยะมากมายหลายแปลงนะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ